เที่ยงไม่เที่ยง เราก็เข้าใจอยู่แล้ว นี่เวทนานิจาสัญญานิจาสังขารา อนิจจาวิญญาณังอนิจจัง วิญญาณนี่ล่ะเอาแต่มันจะเป็นมันเที่ยงไม่เที่ยงเหตุนั้นในพิจารณาให้พึงรู้พึงเห็นเนี่ยเขามาพิจารณาแบบนี้นี่ท่านลอกอีก รูปังอนัตตาเวทนานัตตาสัญญานัตตาสังขารานัตตา วิญญาณังอนัตตา มันไม่ใช่โตตนทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเอาตอนนี้ไปพากันเขาดู จะอธิบายขยายไปก็มากไปเอาให้เขาที่นั่งสมาธิตั้งจิตลองดู มันจะเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นยังไงให้รู้เห็น ให้มันรู้มันเห็นมีแต่เทศอธิบายไปนี้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเอาลงมือทำให้ดูตัวจริงมันเป็นยังไง เอาให้เข้าที่นั่งสบายสบาย มานี่อยากสุขอยากสบาย ไม่ละโกหกหลอกลวงใครเลย ให้ต่างคนต่างดูอ้าวนั่งให้สบายสบาย เรามานี่เราต้องการความสุขความสบาย เพ่งเล็งดูให้มันรู้มันเห็นความเป็นอยู่ความมีโย นี่อธิบายฟังแล้ว เอาต่อไป นั่งให้สบายสบาย วางท่าวางทางให้สบายแล้ว มือขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกาย สบายเมื่อกายสบายแล้ว นี่ก็เราก็วางดวงใจของเราให้น้อมเข้าไปภายใน นี่แล้วลงมือทำ ท่านฟังแต่ก่อนท่าน ทำไปพร้อม อย่างนี้เราละไม่ ฟักแต่ได้ยินได้ฟังมาจำว่าอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นแล้วอะไรสำคัญเราเข้าใจสำคัญเราได้เราพูดแล้ว เราพูดได้แล้วว่าเราได้ เราดูตัวจริงดิเราอยากพ้นทุกข์ เราอยากได้ความสุขความสบาย เราอยากพ้นทุกข์ นี่ผู้ที่ไม่เคยทำ ผู้ที่เคยทำแล้วก็นึก คำภาวนาของตน ผู้ไม่เคยก็ให้นึกว่าคุณทั้งหมดรวมแล้วคุณพระพุทธเจ้าที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระอริยสงฆ์อยู่ที่ใจ ให้เชื่อมั่นลงแล้วก็ให้นึก คำบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ ลึกเตะ ธัมโม สังโฆ ในใจของเรา พุทโธธัมโมสังโฆสามคนแล้ว ให้รวมมาแต่พุทโธพุทโธคำเดียว หลับตางับปากนะเลี้ยงก็ไม่กระดกกระดิก ให้ระลึกเข้าในใจ ลึกระลึกเพื่อให้ได้เราอยากรู้ เวลานี้นะตัวเรา อยู่ในสั้นใด ในภพมันใดภพมันอยู่สาม เส้นกามภพ รูปภพ อารูปภพ ดูสิ มันเป็นอย่างไรจึงเรียกว่ากามภพ รูปภพ อารูปภพนี่ที่อยู่ของโลกทั้งสาม กามโลกรูปโลกอรูปโลกนั่นภพเนี่ย เป็นภพที่อยู่ของเรา อันนี้ในกามภพนี้ นึกดู ให้เพ่งดูที่อยู่ของเรา เมื่อจิตของเราตั้ง อยู่ที่รู้ตรงไหนแล้ว เราจะรู้จักกับภพของเรา เมื่อจิตของเราตั้ง ระลึกพุทโธ ความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้ว ตั้งสติไว้ตรงนั้น อย่าส่งไปข้างหน้ามาข้างหลังข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะทำกลางอันที่รู้อยู่นั่น เนี่ย จิตของเรา มันดีแล้วไม่ดีรู้จักตรงนี้ มันไม่ดีก็รู้จักตรงนี้วานนี้ก็รู้เปรียบแล้วเหมือนกันในช้างเขาตั้งเขา นี่ก็เราทำสมาธิ สมาธินั่นคือจิตตั้งมั่น ในช้างก็ตั้งเขากันใดก็ตั้งแล้วก็ มองดู ข้างหน้าข้างหลัง เอาระดับจับดู มันเที่ยงนะไม่เที่ยง มันเอ็นเองไปข้างไหน เขารู้จักไปเองเองเขาก็ หักขึ้นมา หักแล้วเขาก็ตั้งเขาก็เล็งดู จนมันเที่ยงตรง เขา ฝังไว้ให้มันแน่นนี่เลยถีตีภูตัง เรากระเด็นนี่ก็ตั้งให้เป็นของเที่ยง วิญญาณของเรามันในเที่ยงเลยนี้ยังมันเที่ยง นะไม่จะได้เป็นพระนิพพานได้ เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ให้มันเที่ยง นี่มันนองออกไปทางไหนมันเข้าทางไหน นี่ที่เขาคล้องตรงไหนคาตรงไหน ให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นไม่ใช่จะนั่งหลับตาเฉยๆอย่างนั้น ดูจิตของเรา นี่มันหลงอะไร มันคล้องอะไร มันคาอะไร นี่ให้รู้จักนี่จิตของเราท่องเที่ยวอยู่ใน กามภพ กามภพนี้มันแบ่งเป็นสองใน คือจิตอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส สัมผัสอารมณ์ทั้งหลายต่างๆนี่จิตของเรา ท่องเที่ยวอยู่นี่ ดูเถอะ ในกามภพนี้แบ่งเป็นสองในนะ แบ่งเป็นอบายภูมิหนึ่ง แบ่งเป็นสกามาวาจรอันหนึ่ง นั่นดูเถอะ มันเป็นอบายภูมิเป็นยังไง คือจิตของเรามันเศร้าหมอง จิตไม่ผ่องใส จิตวุ่นวาย จิตเดือดร้อน จิตทะเยอทะยาน จิตดิ้นรน จิตกระวนกระวายทุกข์ยาก นะ นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะเราไม่ต้องคำนึงถึงอดีตอนาคต ให้ดูนั่งปัจจุบันเดี๋ยวนี้ นี่ล่ะเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นแล้ว มันไปอบายภูมิ นะ ทั้งสี่ให้พากันนะพิจารณา อันนี้เมื่อจิตฟังเอาแบ่งไปสกามาจรสวรรค์มันเป็นยังไง จิตเราผ่องใส มันดิ้นไม่ดิ้นรน ไม่กระวนกระวายมีความสุขความสบายอกสบายใจ จิตนั้นไม่ได้วุ่นวายสบาย เนี่ยดูเอาเถอะ อันนี้เมื่อดับขันไปก็ไป สวรรค์ นั่นให้รู้จักสวรรค์ก็คือความสุขความสบาย อะไรสุขสบาย ดวงใจเราสุขดวงใจเราสบายฟังดูที่อยากว่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ อันนี้จิตพ้นจาก กามภพ คือจิตนั้น มันไม่ได้ไปยึดเอาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสภาย ในนอกภายนอก มันเห็นแต่ภายใน เข้ามาเหลือแต่รูป เห็น แต่สังขารร่างกายเหล่านี้ เบื้องบนเบื้องล่าง ด้านกว้างสถานกลางมีแต่เดือกายของเรานี่มีเท่านี้ พิจารณาสิ่งเหล่านี้โย นี่ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่เสือรอบ โรรณปการสาสุจินโน สิ่งเหล่านี้มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมสมิงกายเยในกายนี้ ท่านไม่ได้บอกว่ากายโน้น กายนี้แปลว่ากายของเรานี่แหละไม่ใช่กายอื่นคืออะไรเล่า สักตัวอย่างเห็นเจ้าเกศาคือผมเนี่ย เต็มไปอย่างนี้ของไม่สะอาดโลมาคือขนนักขาคือเล็บ นันตาคือฟันตะโจคือหนังเนี่ย มังสังคือเนื้อเนี่ย อันนี้เต็มไปอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ล่ะ ให้พิจารณา เห็น อยู่ เดี๋ยวเวลานี้ล่ะ เป็นยังไงสิ่งนี้เป็นของสะอาดหรือเป็นของไม่สะอาด นี่เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ท่านจึงได้สอนมูลกรรมฐาน แล้วว่าพระอยู่ป่า แล้วว่าพระกรรมฐาน นี่สมมติว่าอาตมาภามานี้ว่าพระกรรมฐาน แท้ที่จริงมันเป็นกรรมฐานหมดทั้งนั้น อุปชายะท่านบวช เรียนบรรพชาเป็นสามเณร แล้วก็สอนมูลกรรมฐาน พระอยู่ตามบ้านปัดว่าไม่เป็นพระกรรมฐาน ญาติโยมผู้หญิงผู้ชายว่าเราไม่เป็นกรรมฐาน เป็นแล้วไม่เป็นก็ดูที่ท่านสอนในกรรมฐานเกศาคือผมนั่นน่ะ ผมอยู่ที่ไหนล่ะดูที่อันนี้ละมูลกรรมฐาน เป็นมูลแห่งสัตว์ทั้งหลายหลงในโลกนี้เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ มาหลงผมนี่แหละ อันนี้ล่ะพิจารณาที่ผมของเรา มันเป็นของสวยหรือเป็นของงามหรือเป็นของสะอาด หรือเป็นของน่าเกลียด ให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นได้ เห็นว่ามันสวยแล้ว หาผมของเราหลุดใส่ข้าว หรือใส่อาหาร เราก็รับทานไม่ได้ เมื่อรับทานไม่ได้มันเป็นยังไงแล้ว รวมแล้วก็เป็นของเกลียด ดูที่ นะโลมาคือขน ตามสารพางร่างกายของเราดูที่ นี่พิจารณานี่ นักขาคือเล็บ ดูที่เล็บอยู่ปลายมือปลายเท้าของเรา นี่ ทันดันตาคือฟันท่านอยู่ในปากของเราสิ่งเหล่านี้ล่ะ ตะโจคือหนัง หนัง หุ้มอยู่เนี่ย เป็นที่สุดรอบ เอาหนังนี้ออกดูแล้วเป็นยังไงหรือหนังคน อยู่ในจานข้าวเราจะรับได้ไหม เมื่อรับไม่ได้เราจะว่ามันสวยมันงามยังไง มันเป็นคนยังไงนี่จำแนกแจกออกอย่างนี้ จึงเอาพระควา เป็นผู้จำแนกแจกธรรม เมื่อเราพิจารณานี้จิตของเรามาจะระนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในรูปในเสียงกลิ่นรสทั้งหลายทั้งหมด นี่เราเห็นอย่างนี้ ให้เพ่งพิจารณานี้เราจึงเป็นธรรม จึงผู้รู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าเราไม่จำแนกแจกออกแล้วเรามา เลยว่าถือว่าเราเป็นคนสวยคนงามคนดี นะ ก็เลยหลงอยู่ที่นี่เลยเกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดกิเลสเกิดตัณหา เกิดราคะเกิดโลภะเกิดโทสะเกิดโมหะ เกิดอวิชชา ตัณหาประทานภพชาติขึ้นมา เมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นอย่างนี้แล้ว มันไม่มีทิฏฐิมันไม่มีมานะ อาหารการมามังจะถือได้ยังไงเล่า หนังคนใครจะเอาแล้ว เถือหนังออกหมดไปไง เลาะนอกหลอกหนังหมดไปยังไงคนเรา น่าดูไหม นี่ละให้พากันพิจารณานี่ จึงมาเห็นเป็นธรรม เมื่อเอาหนังออกแล้วก็เอาเนื้อออกดู เอาเนื้อออกดูแล้วเอากระดูกออกดู นะเอาไว้ทั้งหมดออกดูไส้น้อยไส้ใหญ่ ตับไตออกมาดูไปยังไง มันเป็นคนหรือเป็นยังไง ทำไมเราจึงไปหลง นี่พิจารณาเห็นนี่ละ มันจะละสักกายทิฏฐิ เนี่ยมันจึงละวิจิกิจฉา ความสงสัยจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันเลยไม่มี ศีลพัฒความลูบคำมันก็ไม่ลูบคำอ๋อจริงอย่างนี้ เมื่อเห็นเป็นอย่างนี้แล้วจิตนั้นก็วาง พอจิตวางแล้วมันก็ถึงอรูป ถึงอรูปภพ จิตมันก็วาง เนี่ย ถึงอรูปภพนี่ในภพทั้งสามนี่ละจะได้นำมาชี้แจงให้พากันเข้าใจต่อไป นี่ละนั่งตั้งดูสมาธิของเราอธิบายฟังแล้วมันหลงอะไร ถ้ามันหลงรูปก็ยกรูปกว่านี้ หลงรูปเสียงกลิ่นรส นี่มันคล้องตรงไหนแก้ตรงนั้นเด่นนี้จะว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เนี่ยรู้จักกรรมที่ทำฐานะที่ตั้ง เวลานี้เราตั้งฐานอะไร กรรมมันใดอยู่ไปยึดอันใดอยู่ นี่เราต้องเพ่ง ดูตรงนี้ให้มันรู้ จิตของเราคล้องอะไร มันหลงอะไร เรารู้จัก เมื่อเรา จิตสงบ ได้แล้วมันเน่งแล้วมันก็รู้จักที่คล้อง มันรู้จักที่คา นะเมื่อรู้จักแล้วก็ตัดนี่มันจะได้เป็นวิปัสสนา เกิดขึ้นวิปัสสนาญาณความรู้แจ้งเห็นจริงสัจธรรมเนี่ยเหตุนั้นในพากันคนต่างธรรม ต่างคนต่างพิจารณาว่าเราในเวลานี้ เราอยู่ในชั้นใดภูมิใดในภพใด เวลานี้เราหัด เข้าสู่สงคราม หัดแบบนี้ สงครามมันใน เราต้องเตรียมพร้อมจะเดินนี้ สงครามจะเกิดขึ้น คืออะไรกิเลสสงคราม อันนี้ว่าสงครามภายนอก ข้าศึกสงคราม เขาก็เกณฑ์ทหารทุกปีหักทุกวัน เมื่อสงครามมาเมื่อใดก็ไม่ต้องกลัวยกทัพใส่มานั้น อันนี้กิเลสสงครามเราแล้ว เกิดความแก่ความเจ็บความตาย โรคภัยบังเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะลบทางไหนเล่าเราจะสู้วิธีไหนเล่า นี่มาหัดไว้เนี่ย ให้มันรู้เห็นไม่เดี๋ยวนี้ ให้แพ่งเดี๋ยวนี้ เราต้องเข้าสมาธิ ทำใจตั้งมั่นเข้าหลุมพระ คือหลุมพระคือเขาลบสงครามไปนอกเขามีหลุมพระแล้วเขาก็ไม่กลัว ถ้าแดงใดมีหลุมพระตั้งภูมิชัยแล้วชนะข้าศึก อันนี้เรามีสมาธิแน่นหนาแล้ว ทุกขเวทนา มันก็เข้าไม่ถึงจิตของเรา เพราะเราปล่อยแล้วเราวางแล้วเราละแล้ว เหลือแต่รูปจิต อันนี้เมื่อเราจะ ในภพทั้งสามนี้เป็นทุกข์อยู่ เรื่องสมมุติทั้งหลาย จิตนั้นก็ละภพทั้งสามมันก็เป็นวิมุตติ หลุดพ้นไปหมด นะเรื่องมัน เดี๋ยวเราเป็นวิมุตติแปลหลุดพ้นจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ บัจจิตนั้นจะได้เข้าสู่ปรินิพพาน นับทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่ต้องสงสัย นะเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้วัฏสงสาร ทำไมจึงวัฏฏะ เครื่องหมุนเวียนสงสาร คือความสงสัยในรูป ในสิ่งทั้งหลายทั้งหมด มันเลย ไม่ละวิจิกิจาได้ที่ ในนี้เรา รู้แล้วเราไม่ต้องวนเวียนอีกเกิดเราก็รู้แล้วมันทุกข์ ชราก็รู้แล้วมันทุกข์ พยาธิก็เรารู้แล้วมันทุกข์ มรณะเรารู้แล้วมันทุกข์ เมื่อเราทุกข์เหล่านี้ก็ทุกข์เพราะความเกิดแล้วก็หยุด ผู้นี้ไม่เกิดแล้วใครจะอีกเล่า ผู้นี้ไม่เกิดแล้วผู้นี้ก็ไม่แก่ ไม่ตายผู้นี้ไม่ตายแล้วอะไรจะมาเกิด มันไม่เกิดจะอะไรมาตาย ดูสิ ใจของจิตของเรา แต่นี้เราเกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายอย่างนี้มันก็เป็นทุกข์ไม่แล้วจะที พระพุทธเจ้ารู้แล้วเป็นอมตัง เป็นความไม่ตาย ท่านเป็นอย่างนั้นนี่สันใดคือกันนั่นแหละ คือท่านเกิดท่านก็ไม่เกิดตายท่านก็ไม่ตาย นี่ละให้ถึงของที่ไม่ตายจิตเดิมของเราที่ผู้ตามความเป็นอยู่เอาต่อไปเพ่งดูต่างคนต่างเพ่งได้ยินได้ฟังแล้ว โอปนยิโกน้อมก็ไปภายในต่างคนต่างดูอย่าไปดูทางนอก ได้ยินได้สัญญาไว้เมื่อเทศนาอยู่นี่จิตทั้งหลายจะมาฟังได้เสียง ตอนนี้ไปเขาฟังภายใน อย่างวินัยโยมันจะนำจากความชั่วนำตนจากความชั่วนำความชั่วจากตน อย่าง รวมแล้ววินัยทั้งหลายกับสติวินัยโย ผู้มีสติและเป็นองค์วินัย ให้เพ่งเล็งดู นี่ละสัญญาไว้ ได้ยินเสียงอะไรก็ตาม รู้ว่าสิ่งนั้นไม่มีอันตรายแล้วเราไม่ต้องเดือดร้อน เพ่ง ดูใจของเราตามสมควรเอาจน ได้เวลาอ้าวเพ่งพิจารณาตอนนี้จะมาอธิบายละเมื่ออธิบายแล้วจะมาฟังในเสียง พอได้ความแล้ว ให้รู้จักว่ามันคล้องตรงไหนมันคาตรงไหน แก้ตรงนั้น เหมือนกับเราคัน ในตัวของเราคันตรงไหนก็ต้องเกาตรงนั้นมันจะหาย อันนี้ก็สันใด ยึดเราคล้องตรงไหนก็ต้องแก้ตรงนั้นต้องชำระตรงนั้น ถ้ามันชิ้นไปหมดไป เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะพ้นทุกข์ ความที่พ้นทุกข์ของจิต จะรู้ได้ยังไง รวมมาสั้นๆแล้วคือจิตเราไม่ทุกข์ เมื่อจิตเราไม่ทุกข์ก็แปลมันพ้นทุกข์ เนี่ย